เช้านี้ที่เชียงคานค่ะ
สวัสดียามเช้าจาก Hallstatt นะคะ เมื่อคืนนี้เราก็นอนค้างกันที่นี่ เพราะว่าอยากจะตื่นเช้ามาแล้วเจอวิวแบบนี้นะ ดีมากเลยอะ สวยมาก พวกเราก็นั่งชมวิวกันตรงนี้สักพักใหญ่ๆเลย หลังจากนั้นก็ลงไปกินอาหารเช้า แล้วก็ลงไปเดินเล่นกัน เช้าๆแบบนี้ยังไม่ค่อยมีคนนะ ตามข้างทางก็จะมีร้านขายของที่ระลึกต่างๆนะ ส่วนเราก็ซื้อเกลือที่ผสมสมุนไพรมา มันจะเป็นเกลือที่มีรสเค็มกว่าปกติที่เคยกินมา แล้วก็หอมกลิ่นสมุนไพรด้วย ขายเป็นหลอดราคาประมาณ ถ้าจะไม่ผิด 10 ยูโรนะคะ
ถ่ายวิดีโอแม่งตลอดเลย โอ้ภูเขาแม่งยิ่งใหญ่อลังการมาก
ถ้าใครนอนค้างที่นี่นะ จะได้บรรยากาศเมืองช่วงเช้าที่เงียบสงบ แล้วก็ยังไม่มีทัวร์นักท่องเที่ยวมาลงนะ พอสายๆประมาณสัก 10 โมงเนี่ย ถนนก็จะเต็มไปด้วยผู้คนแล้วนะ ก็จะหาโอกาสถ่ายรูปสวยๆยากแหละ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างรูปที่ได้นะคะ ช่วงเช้าแบบแสงสวยมาก บรรยากาศดีมาก ไม่มีคนเลย ดี
นี่ไงบ้านที่มีดอกกุหลาบแปะไปกับบ้าน
นั่งไหมนั่งไหม นั่งขอบเลย
เขาบอกไม่ให้นั่งว่ะ
private เว้ย แต่เลย ก็จริงอะเนาะตลอดทางก็คือบ้าน
ใช่ มันก็คือบ้านคนอะเนาะ เอาจริงๆอะคนยังไม่เยอะนะเนี่ย ตอนที่กูมาเนี่ย คนเต็มถนนอะ
คือเขาก็ต้องใช้ความเคยชินกับการอยู่บ้านแบบนี้แล้วมีคนมาส่องบ้านตัวเอง
ใช่ ทำให้เขาต้องทำให้บ้านตัวเองสวยๆอะเนาะ
กูว่าเขาได้เงิน ด้วยแหละมึงว่าไหม
เงินแบบเงินสนับสนุน
ซื้อปะ magnet อะ
เฮ้ย ต้องซื้อ
เพราะถ้าไม่งั้นอะ
มาก โห ต้องซื้อแล้วแหละ
ลักษณะบ้านที่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์มาก ก็คือมีการสร้างแปะไปกับภูเขาเลยนะ แล้วก็หน้าบ้านก็จะเป็นถนนเชื่อมกันแต่ละชั้นด้วยบันไดนะคะ พวกเราก็กลับมาเก็บของเช็คเอาท์แล้วก็นั่งรอรถตู้มารับไปส่งที่ลานจอดรถ เพื่อที่จะขับรถต่อไปยังเมือง Innsbruck ค่ะ
รู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน อยากรู้ชีวิตเธอเป็นไงคิดเหมือนกัน
เฮียจำเนื้อไม่ได้เอาไหม
คัด ในรถต้องกดอะไรอ่ะเปิด ทำไม่เป็นอ่ะ
เนี่ย
เติมน้ำมันครั้งแรกในชีวิต
ยังไงคะ การเป็นเด็กปั๊ม
ชอบแบบมีคนเติมให้มากกว่า
ขี้เกียจนะคะ
หลังจากที่มาถึงเมือง Innsbruck ก็ไปเช็คอิน เอารถจอดทิ้งไว้ที่โรงแรมเลย แล้วก็เดินออกมารอรถเมล์เพื่อที่จะนั่งเข้าเมืองกัน พวกเรานั่งรถเมล์มาลงใกล้ๆกับมาร์คพลัสเพื่อดูตึกสีลูกกวาดริมแม่น้ำอินส์ก่อน
และนี่คือแม่น้ำอิน สีสวยมาก
ที่มาของชื่อเมือง Innsbruck นี้ก็คือแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองชื่อแม่น้ำอินส์ส่วนคำว่าบรุกมาจากคำว่า สะพานในภาษาเยอรมัน รวมกันก็แปลว่าสะพานข้ามแม่น้ำอินส์ จากนั้นก็ ค่อยๆเดินย้อนกลับเข้าไปในเมือง ผ่านหลังคาสีทอง แล้วก็เสาแอนนานะคะ บรรยากาศในตัวเมืองช่วงเย็นเนี่ยมันดีมากแบบสวยมาก
เสาแอนนาเบลอยู่ข้างหน้านะคะ หลังจากวันนี้กินแมคโดนัลด์
ก็ประหยัดดีนะ ปกติ40-50 2 วันแรกเราใช้กันไปเยอะ
เออ สองวันแรกเป็นราชานะคะ เวลานี้เป็นเวลา 6:15 น. 6 โมงเย็น บรรยากาศดีจังเลย
มองไปทางไหนก็คือแบบสวยไปหมดตึกรามบ้านช่องก็สวยมาก
เริ่มจะมืดแล้ว แสงมันก็จะสวยอ่ะ เมืองนี้เป็นเมืองที่แบบมีเทือกเขาแอลป์ล้อมรอบ แบบ ใกล้มาก
เสาแอนนานี้ก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือ บาวาเรียแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ ก็คงคล้ายๆกับอนุสาวรีย์ชัยบ้านเราละมั้ง
หันหลังมาเห็นวิวนี้คือแบบ stunning มาก แล้วในกล้องก็ไม่เหมือนกับที่ตาเห็นเลยอ่ะ Oh my gosh จริง บ้านเมืองเราไม่มีนะคะ ก็เลยต้องถ่าย
หนาวกูมาครั้งเดียว
แล้วตึกสีแบบชมพูอ่อนเนี้ย โอ้ย
เที่ยวไงเมืองพาสเทล
เออ เมืองพัดเนี่ยสวยจังเลยอ่ะ โอ้ ทำไมมันสวยอย่างนี้คะ
ทำไมมึงสวยอย่างนี้คะ
กูจะร้องไห้แล้วนะ คือขอบอกว่าเมืองนี้เดินเที่ยวแบบสนุกสนานมากแบบว่า ก็คือมาถึงใช่ไหม เป็นเมืองที่เรานั่งรถเมล์กันเอง เพราะว่า ขี้เกียจหาที่จอดรถ จอดรถทีเดียวที่โรงแรมเสียตังค์ไปแล้ว ค่ำคืนจบ แล้วคือได้ enjoy แบบตึกทุกตึกอะแล้วสวยทุกมุมอะ เป็นไปได้ไงวะ อิจฉาวะ
พวกเราเดินเล่นกันจนค่ำแล้วก็นั่งรถเมล์มาลงที่สถานีรถไฟเพราะว่าอยากจะถ่ายคลิปรถไฟวิ่งเข้าชานชาลา ก็เดินเล่นรอในนั้นสักพักหนึ่งเลยก็เมาท์มอยคุยไร้สาระไปเรื่อยเปื่อยก่อนที่จะกลับไปนอนที่โรงแรมใกล้ๆค่ะ
นี่เราอยู่ที่ Innsbruck Hauptbahnhof นะคะ อยู่ที่ชานชาลา9เศษ3ส่วน4กำลังจะไปฮอกวอตส์ Innsbruck นะคะ เหมือนมีเวลาอยู่มันน้อยมากเลยอะ
ใช่ กี่ชั่วโมงเองเหอะ
แต่ว่าเป็นที่ที่เรา แบบนั่งรถไฟ นั่งรถเมล์อะไรเงี้ย เดินเล่นตามเมืองผจญภัยดีมากเลยค่ะ
ผจญภัย
ชอบ
ใช่ไหมถ้าเรา
แถมอาหารการกินคือกินอะไร
<laughs> แมคโดนัล
กินแมคโดนัลด์
ด์
<laughs> อะไรเนี่ย
คือถ้าแบบว่าเราเดินออกไปปุ๊บ เชื่อรถไฟออก
รถไฟออก มันเหมือนเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันไว้ตั้งแต่แรกๆแล้วนะว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย
ถ้ารออีกนิดนึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนขยับนิดนึงเลยอะ
Liebe Fahrgäste, Zugverbindungen dieses Bahnhofs sind 16. Oktober bis 6. November von Bauarbeiten zwischen Kufstein und Salzburg Hauptbahnhof betroffen. Please check your connection online before you travel or call 05 17 17.
โอเค เขาบอกว่าชานชาลา97304 ตอนนี้ปิดแล้ว แล้วก็รถไฟที่จะไปฮอกวอตส์ตอนนี้ไปไม่ได้แล้ว ถ้าใครจะไป
Liebe Fahrgäste,
ให้เช็คออนไลน์ก่อน อาจจะ มีรถบัส
Zugverbindungen dieses Bahnhofs sind von 14.10 Uhr bis 25.
หรือว่าอาจจะ มีเรือ แล่น ที่ทะเลสาบไปถึงนะคะ
Oktober von Bauarbeiten zwischen Matrei und Steinach in Tirol betroffen. Es kommt zu geänderten Zugausfällen und Schienenersatzverkehr für Züge der Linie S3. Bitte prüfen Sie Ihre Verbindung vor Reiseantritt online oder telefonisch unter 05 17 17.
โอเค เขาบอกว่า นักเรียนที่อายุต่ำกว่า 15 ปีนะคะ ห้ามบินโดยไม้กวาดไปที่โรงเรียนเด็ดขาด
อืม
แต่อาจจะใช้ผงฟลูได้
อืม
ในกรณีที่ผู้ปกครองอนุญาต
อืม แฮกริด
<laughs> ตอนเนี้ย
มึงก็ไปแฮร์รี่พอตเตอร์ได้นะ
<laughs> ดีนะเนี่ยที่กูฟังภาษาเขารู้เรื่อง
<laughs>
ไม่งั้นอะแย่เลย ไม่งั้นตกเลยนะ ไม่ได้เรียนเลยนะ เทอมหน้าเนี่ยไม่ได้เข้าเรียนกันแน่ๆนะคะน้องๆ
ก็จบไปแล้วสำหรับวันที่ 3 นะ แล้วก็ วันที่ 4 จะไปที่ไหนกันบ้าง ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ